สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปในส่วนของสี่ลาวนะคะลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี สามัคคี แล้วก็สตาร์ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนจะไปสรุปแล้วก็มาฟังคำเตือนเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆจ๋าโอเคเราก็จะมาสรุปกันเลยเนาะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ เก้า แปด ศูนย์ นะคะ เก้า กับ หก ตัวเดียวกัน แล้วก็ แปด กับ สาม ตัวเดียวกันนะคะ ของพี่ใจจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็วางตัวเจาะให้นะเพื่อนบางอันก็น้อยตัวบางอันก็หลายตัวเนาะก็ปะปนกันไปแต่เพื่อนๆก็เลือกจับเอาตัวที่ชอบนะคะลาวสตาร์ผลที่ออกคือ แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ สี่ เก้า มีไหมมีไหม สี่ สี่ เก้า ไม่มีมีแต่ตัวเก้าเนาะเพื่อนเนาะตัวเด่นเก้านะคะ เก้า สี่ พี่ใจก็เจาะไม่ถึงตัวกลับเนาะแล้วก็หกหนึ่งนะคะ หกหนึ่งก็เข้าแต่ตัวเด่นเหมือนกันนะคะ วิ่งรูดเนาะอันนี้ก็เข้าหนึ่งอันนี้นะคะเข้าตัวเก้านะคะ หลักร้อยคือแปดนะคะในตารางเนาะแล้วก็ต่อไปก็ลาว วี ไอ พี นะคะ ผลออก สอง แปด แปด ศูนย์ สอง แปด แปด ก็วันนี้พี่ใจก็ไม่ได้เขียนเป็นแปด แปดเนาะเพื่อนๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเอาเลขเบิ้ลก็จะได้เนาะก็ได้แต่ในส่วนของ ศูนย์ สอง เด่นรวมนะคะเพื่อนๆใน ศูนย์ สอง นะคะ เด่นรวมแล้วก็อ่าอันนี้ก็หลุดไปนะเด่นเฉพาะรอบนะคะ ฝั่งนี้ก็คือจะเด่นเฉพาะเอ่อตัว ตัวเด่นเฉพาะรอบวิ่งรูดเนาะอันนี้ก็ได้ตัววิ่งนะคะเพื่อนๆก็ยังไม่นับนะคะ แล้วก็รอบอ่า วี ไอ พี นะคะ สามัคคี วี ไอ พี นะคะผลที่ออกก็ สี่ สาม หนึ่ง เก้า สี่ นะคะเพื่อนๆ เก้า สี่ พี่ใจก็ข้ามไปไป เก้า สาม เก้า ห้า นะคะ ไม่มีเนาะก็เข้าในแต่ตัวเก้านะคะ สาม หนึ่ง จะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆ สาม หนึ่ง เนาะก็เข้าอยู่ในตัวเด่นนะคะ เก้า สี่ พี่ใจก็ข้ามไปนะคะเพื่อนๆเจาะข้ามไปเนาะอ่าตัวนี้ก็เด่นสามด้วยนะคะ เด่นเก้านะคะเพื่อนๆ อ่าเป็นตัวตัวแทนกันเท่านั้นนะเพื่อนสตาร์ วี ไอ พี นะคะผลที่ออกเก้าสี่เจ็ดเก้าห้านะคะ สี่เจ็ดมาอีกแล้วไม่มีนะคะเพื่อนๆ เก้าห้ามานะคะมาในส่วนเก้าห้า แล้วก็เก้า นะคะเก้าก็อยู่หลักร้อยด้วยนะคะเพื่อนเลขวิ่งเนาะ สี่ก็ไม่มีเจ็ดก็ไม่มีนะคะอันนี้ก็หลุดไป อ่าแต่ว่า เลขคงที่นี่เข้านะเพื่อนนะถ้าใครจะใช้ที่พี่ใจบอกประจำว่า ถ้าใครจะจับเลขคงที่ไปวิ่งไปรูดนะคะก็ เปรียบเทียบกับเด่นเฉพาะรอบนะคะ ต่อไปก็เป็นอ่า ของวันที่แปดกันเลยนะคะสี่ลาวันที่แปดเนาะ ส่วนชุดชุดนี้ก็จะนะมัดรวมให้เนาะค่ะชุดรวมเนาะเพื่อนเนาะ นะคะเพื่อน แล้วก็เอ่อ นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะดูตัวเจาะ อ่า ทั้งหมดเนี่ยคือพี่ใจก็ ชอบหมดอ่ะถึงได้เอาเลือกเอาตัวนี้มานะคะแต่เพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถจะ เปลี่ยนจับหยิบจับไปแต่ละรอบได้นะคะ แล้วก็ เด่นเฉพาะรอบนะคะลาวสตาร์ก็ศูนย์กับสี่ วี ไอ พี ก็หนึ่งกับเจ็ดนะคะสามัคคีก็สองกับสี่ สตาร์ วี ไอ พี ก็หนึ่งกับห้านะคะเพื่อน ชื่นชอบตัวไหนก็จับใบแคปไว้นะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานก็ได้นะคะลุ้นกับตัวเลขไปกับพี่ใจว่า พี่ใจจะคำนวณวันหนึ่งเข้าตัวไหนบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภตลอดไปกับพี่ใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ